มื้อนี้สิเฮ็ดแกงหน่อไม้ดองใส่หัวปลาช่อนใหญ่ครับผม นี่ทั้งไส้ทั้งพุงครับผม นี่แกงหน่อไม้ส้มใส่หัวปลาข่อใหญ่พี่น้อง น้ำแกงเฮาก็เดือดได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่หัวปลาช่อนลงไปเลย โอ้ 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 ทั้งไส้ทั้งพุงครับผม ลงไป ครับ ขออนุญาตใช้มือเด้อ นี่ เต็มหม้อแล้วเนาะบัดนี้ ครับผม นี่ ครับผม เต็มหม้อ หม้อก็เดี๋ยวเฮาจะตามด้วยหน่อไม้ส้มบัด ไม้ส้มในถุงเลยครับผม ผมมักเปรี้ยวๆ นี่ใส่ไปโลด นี่ส่ำนี้แหละครับ หน่อไม้ส้มบ่ได้หลาย เดี๋ยวรอน้ำเดือด เรียบร้อยครับผม แกงหัวปลาข่อใหญ่ใส่หน่อไม้ส้มเฮาก็ได้ ขอบคุณนะครับ มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง เดือดบุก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 อยู่ นะครับ กินข้าวแลงนำกันนี่ แกงหน่อไม้ส้มใส่หัวปลาข่อใหญ่ครับ ตับหวานครับผมนี่ ตับหวานยั่วๆ มา มาครับผม มาแซ่บๆ นำกันกับข้าวเหนียว ซื้อมาครับผม นั่นแหละ ได้เบิ่งดูหัวปลาข่อใหญ่ นี่ แซ่บๆ เป็นตาแซ่บอยู่ครับผม มาเด้อ มาเด้อ